Yeah. Yo. This is not the end, this is not the beginning. Just a voice like a riot rocking every revision. But you listen to the tone and the violent rhythm, and know the words sound steady, something empty within them. We say yeah, with fists flying up in the air, like we're holding on to something that's invisible there. Cause we're living at the mercy of the pain and the fear, until we dead it, forget it, let it all disappear.
Waiting for the end to come, wishing I had strength to stand. This is not what I had planned. It's out of my control. Flying at the speed of light, thoughts were spinning in my head. So many.
คือไร่ยาสูบ นะครับเขามีโครงการเรียกว่า โรงงานยาสูบดูแลโลกสัญจร หรือภาษาอังกฤษมาจากคำว่า พี ที เอ็ม Burn Care Tour ใช่ไหม พี ที เอ็ม Burn Care Tour ใช่ไหม พี ที เอ็ม Burn แปลว่าโลก Care Tour แปลว่า ครับ เพราะนั้นหรือว่าพูดง่ายๆก็คือ โรงงานยาสูบ ดูแลโลกสัญจร แล้วเขาก็ให้โรงเรียนเราเนี่ย เลือกว่าเราอยากได้ต้นไม้อะไร เพื่อที่จะนำมาปลูก ตามโครงการนี้ ถูกไหม ตอนนี้ผอ.ก็เลยพิจารณาว่าเอ๊ะณปัจจุบันเนี่ยผลไม้นับวันที่จะไม่มีใครปลูกละเลยที่จะปลูกผลไม้จริงไม่จริง นอกจากยางพาราก็คือ ปาล์มอะไร ปาล์มน้ำมันใช่ไหมต้นเหมือนมะพร้าวอ่ะนี่ปาล์มน้ำมันนะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็เลยคุยกับคณะครูอาจารย์ว่าเอ๊ะเราจะเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างไรหากไม้ผล เหล่านี้มันหมดสิ้นไปมันเหลือแต่สวนยางพาราเหลือแต่สวนปาล์ม มนุษย์อยู่ได้เพราะอาหารใช่ไหมครับ ถ้าขาดอาหารผลไม้เป็นหนึ่งในอาหารไหม เป็นซึ่งมีความจำเป็นมาก โรงเรียนก็เลยปรึกษาหรือกันกับคณะครูต่างก็มีมติร่วมกันว่าควรจะเลือกไม้ผล เพราะนั้นงวดนี้โรงเรียนก็เลยจะปลูก ปลูกอะไรมาดู อันนี้คืออะไรอันนี้คือขนุน โอ้ก็จะปลูกไว้บริเวณปีที่สองได้กินนะครับปีแรกนี่ต้องตัดออกที่มันเป็นลูกตรงนี้ เพราะว่ามันจะทำให้สิบห้าปี มีท้องเข้าใจไหมร่างกายเป็นไงครับ ทรุดโทรมเพราะนั้นต้องตัด อันนี้ก็คือไม้ประดับเขาเรียกว่าไทรเกาหลีตัวนี้บริเวณสิบสามต้นหน้า อาคารสองเห็นไหม ไทรปรางใช่ไหม บางทีเขาเรียกว่ามะยงชิด พวกนี้ว่าลิ้นจี ใบมันจะเหมือนกันมันจะหายไปจาก บ้านเมืองเราแล้วเนี่ยมะปรางนะ ก็เลยเป็นมะยงชิดอันนี้มันจะลด ลูกใหญ่ หวานเปรี้ยวอมเปรี้ยว อันต่อมาเฟือง มะเฟืองนี้โรงเรียนก็คัดเลือกมา สิบต้นไว้บริเวณสวนหน้าสวนเกษตรหน้า เราจะเริ่มเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียง นาก็มีนะ ด้านหลังเนี่ยเรามีนาเราก็จะปลูก ข้าว ขึ้นมาบริเวณสระเห็นไหมเห็นสระหลังหน้าโรงเรียนไหม เออของโรงเรียนนั่นน่ะ จะเป็นบ่อปลาในอนาคตมันก็จะเป็นลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดปีให้มันหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมันจะมีไม้ผลในหน้าไม้ผล ถ้าไม่มีไม้ผลก็จะเป็นปลาไม่มีปลาก็จะทำข้าวก็จะมีผลิตผล นะครับแม้ว่ามันเป็นพื้นที่เล็กนิดเดียวถ้ามีเพียงครอบครัวเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงชีวิตได้ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่โรงเรียนคิดไว้ในอนาคตจะต้องทำโครงการตัวนี้ต่อ ก็เลยเลือกไม้ผลมีพื้นที่เพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ แล้วยังนอกจากเลี้ยงปลามันเลี้ยงไก่ ได้ไหมโอ้ ได้กินไข่ด้วย เหลือ แจกญาติพี่น้องยังไม่พอเหลือ ก็พอเพียงที่จะไปขาย ครับก็ได้เงินเข้ามาไปจ่ายเป็นค่าไฟฟ้าจ่ายเป็นค่าอะไรซึ่งเราผลิตเองไม่ได้เห็นไหม ครับนี่เป็นต้นเพราะนั้นโรงเรียนก็เลย จัดโครงการที่จะปลูกต้นไม้ไม้ผลเป็นหลักในการที่จะดูแลโลก พวกเรามีความคิดเห็นยังไง ดีไหม ดีต้องดูแลช่วยกัน ไม่ปลูกแล้วปล่อยให้มันหากินเองมันมีขาไหม ไม่มีขาเพราะนั้นต้นไม้ไม่มีขามันหากินเองไม่ได้ ฉะนั้นเวลาเตรียมหลุมเนี่ย เธอต้องเตรียมอาหารให้มันเพียงพอแต่ไม่มากเกินเหตุไปทำให้มันดีปลูกนี่ดูที่นี่ ตั้งต้นมาเริ่มเทิมขุดแค่นี้โว้ยมันจะปลูกได้ไง
So many things were left unsaid. It's hard to let you go. I know what it takes to move on. I know how it feels to lie. All I wanna do is trade this life for something new, holding on to what I haven't got.
Sitting in an empty room, trying to forget the past. This was never meant to last. I wish it wasn't so. I know what it takes to move on. I know how it feels to lie. All I wanna do is trade this life for something new, holding on to what I have.
มานั่งเรียบร้อยเสร็จก็เริ่ม พลัง พี ที เอ็ม วิ่งถือแผ่นป้ายเข้ามา ใครรับผิดชอบนะพี่บอลใช่ไหมพี่บอลเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนขออนุญาตเล่าเล่าคิวแรกเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละสิ่งที่เราเริ่มทำทีแรกเลยนะฮะสมมติพรุ่งนี้ มีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือพี่ต้องคอยบอกว่า